สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดเลยแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม ตำบ่าหนุนครับผม คนไทยก็เรียกว่าตำขนุนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเอา บ่าหนุนมาหั่นซอยเป็นแว่นๆก่อนนะครับ จะใช้บ่าหนุนอยู่สองแก่นนะครับผม เมื่อหั่นซอยแล้วเราก็จะเอามาต้มไว้ก่อนนะครับ เอาบะหนุนที่หั่นซอยมาต้มไว้ก่อนครับ ต้มไว้ประมาณสักสิบ สิบห้าหรือว่ายี่สิบนาทีเอาโลหรือว่าเอาจนเปลือยไปแล้วครับผม เมนูนี้นะครับผม อ่าปิดฝาไว้ครับผม อ่าขั้นตอนนี้เราจะเอาพริกขี้หนู มาจีไว้ก่อนนะครับ ใช้พริกประมาณสักสิบสองเม็ดนะครับ พริกขี้หนูแล้วก็กะปิครับผมเอามาจีไว้ครับเราจะทำน้ำพริก แกงน้ำพริกยำมันนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาอันนี้มาเลยมาใส่ครับผมอันเรียกว่า อ่ามันหมูนะครับเนาะมันหมูติดหนังหน่อยนะ ผมจะเอามาทอดแล้วก็จะเอาน้ำมันของ มันหมูเขานี่นะครับ เอามาคั่วด้วยครับผม เราจะเอากากของมันหมูของเขาเนี่ยเอามาใส่ อ่าตำมะนนของเขานะครับเพื่อจะได้ความหอมขึ้นมานะครับผม อร่อยแน่นอนครับเมนูนี้นะครับผม เมื่อเอามันหมูหรือว่าหนังหมูมาทอด กรอบเรียบร้อยแล้วก็เอาตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับผม เดี๋ยวสักกำผมจะเอามาทอดอย่างกำนะครับผมเพื่อความกรอบอีก หน่อยหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาอัน เอาข่าครับผมมาหั่นซอยไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะทำน้ำพริกแกงน้ำพริกยำของเรานะครับ ตามมนุนเรานี่ต้องใส่ข่านะครับผมบ่ใส่ข่านี่แย่เลยครับผม เอาหอมแดงมาหั่นซอยไว้ครับ เดี๋ยวจะมาตำนะครับ ถ้ามาหั่นซอยแล้วมันจะกระดงกระเด็น เอาพริกแห้งที่เราจีนะครับผม เกลือป่นสักครึ่งช้อนนะครับ เอามาตำให้ละเอียดก่อนนะครับ เมื่อตำพริกละเอียดแล้วก็เอา ส่วนของข่าหอมแดง กระเทียม เราจะใส่อันกะปิไป ประมาณหนึ่งช้อนนะครับผมกะปิจีนะครับผม แล้วก็จะใส่อันปลาร้าปลาร้าไปประมาณครึ่งช้อนพอแล้วครับผม ต้องตำให้ละเอียดนะครับ ในพริกแกงในพริกยำเรามีประมาณนี้นะครับผม เมื่อละเอียดแล้วเราจะใส่อันนี้ไปหนึ่งแผ่นนะครับผมเป็นตัวนอจีนะครับน่ะหนึ่งแผ่นครับ เพิ่มความหอมของ ยำขนุนเราแล้วครับผม ตำบะนุนนะครับ เมื่อตำน้ำพริกละเอียดแล้วก็ จะตักพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาคั่วกับน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้เรา มาดูมะนุนที่เราต้มนะครับผม เปื่อยเรียบร้อยครับผมตักขึ้นมาพักไว้ให้มันเย็นสักกำนะครับ เดี๋ยวจะมาหั่นซอยนะครับผม เอาตักขึ้นมาไว้ก่อนนะครับมันร้อนอยู่ครับ มะนุนสองแกนก่อนนะครับผม มะนุนนุ่มๆครับตำอร่อยครับผม เมนูนี้เป็นอาหารพื้นเมืองเขานะครับ ลองไปทำดูนะครับผม อ่าขั้นตอนนี้เราจะปล่อยบะหนุนรอเย็นแป๊บหนึ่งนะครับ เอาส่วนอื่นมาทำไว้ก่อนนะครับ จะเป็นนั้น อ่าใบมะกรูดนะครับผมมา ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม ตอกใส่ใบมะกรูดนะครับหอมนะครับใบมะกรูดเนี่ยนะครับ เอาอัน ต้นหอมผักชีนะครับผมมาหั่นซอยไว้ครับ เดี๋ยวจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หั่นซอยไว้เอาพักไปก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้ เราจะเอาอันบะหนุนที่เราต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ มา มาหั่นซอยครับผมเอาส่วนเปลือกครับผมเอาทิ้งไปครับส่วนเปลือกนี่นะ บ่ใช้ครับ เราจะใช้ เนื้อแล้วก็แกนในตัวนะครับผม เอามาตำนะครับนะ ต้องต้มให้เปื่อยแล้วครับผมบะหนุนเนี่ยนะครับ ถึงจะได้ ตำเข้ารสชาติได้ดีมากครับ เมื่อแกะเปลือกหั่นซอย บะหนุนเรียบร้อยได้ได้ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ สองแกนนะครับผม เอาจะเอา เอาหนังหมูครับผม มาลงน้ำมันอีกครั้งนะครับ เพื่อความกรอบนะครับผม เก็บพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะทำการตำแล้วครับผม ตำบะโน้นนะครับ ผมจะตำอยู่สองโคกนะครับผม แบ่งน้ำพริกไปเป็นสอง สองโคกนะครับ คนละครึ่งอ่ะ ลองตำให้ละเอียดนะครับผม อ่าโคกแรกเรียบร้อยแล้วครับผม ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะครับ ตำบะโน้นกับนี่กินได้หลายคาบนะครับผม สองสามคาบก่อนอ่ะ เอาข้อที่สองเอาน้ำพริกที่เหลือใส่ลงไปครับผม แล้วก็บะโน้นที่เราหั่นซอย ลงมาตำครับ ก็คงต้องตำให้ละเอียดครับผม เมื่อตำละเอียดแล้วก็ ตักพักไปก่อนนะครับ เอาละครับผมขั้นตอนนี้เราจะทำการคั่วแล้วครับผม ผมจะเอาน้ำมันที่เขาทอดจากกากหมูนะครับผม จากหนังหมูมันหมู แล้วก็จะใส่กระเทียมไปครับผม เอากระเทียมมาลงคั่วเลยครับผม เมื่อคั่วกระเทียมแล้วผมจะใส่หมูสับแล้วครับผม ใส่หมูสับไปนิดหน่อยนะครับ หมูสับนี่ก็สับเองครับผม ลงเลยครับผม ก็คั่วรวนให้ พอสุกนะครับ เมื่อคั่วรวนได้ เข้าที่แล้วก็เอาอัน เอาตำมะนนที่เราตำเรียบร้อยนะครับ เอามาคั่วกับ น้ำมันนะครับผม เมื่อคั่วได้สักพักแล้วจะเอาอันนี้มาใส่นะครับผม เอามะเขือส้มนะครับ ที่เราหั่นซอยนะครับ เอามาใส่ครับผม ตำมะนนเราต้องใส่มะเขือส้มด้วยนะครับ เพื่อความ เปรี้ยวนิดๆนะครับผม อร่อยมากครับผม เราจะต้องคั่ว ให้มะเขือส้มนี่มัน มันเละมันสุกไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้เราจะมาชิมรสชาติดูนะครับ อ่าใส่อันผงนัวหรือว่าผงชูรสไปนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็จะใส่อันน้ำปลาไปประมาณสักประมาณสองช้อนพอแล้วครับผม แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอาอัน บะกรูดใบบะกรูดที่เราฉีกตะกี้นะครับ มาลงเลยครับผม ใบมะกรูดแล้วก็ใส่อัน อ่า อันนี้เป็นหอมแดงนะครับผม หอมแดงซอยครับผม หอมแดงซอยแล้วก็ เราจะใส่อัน อ่ากระเทียมกระเทียมเจียวครับผม ใส่ไปครับ ขั้นตอนนี้ต้องคลุกเคล้าให้อัน อ่าใบมะกรูดมันสุกแล้วก็เพิ่มความหอมขึ้นมานะครับผม เมื่อมะกรูด สุกแล้วเอานี่ลงครับผม จะเป็นกากหมูนะ กากหมูที่เราหั่นซอยแล้วก็ได้น้ำมันมากันลงไปคั่วกับ ตำมะนุนของเราครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเอาต้นหอมผักชีมาลงครับ เมนูนี้ก็พร้อม รับประทานได้แล้วครับผม มาดู หน้าตาของ ตำมนุษย์ครับ จะใส่อัน แคบหมูที่เราทอดนะครับผม จะใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ ต้นหอมผักชีที่เรา พักไว้นะครับ อันนี้ มาครับผม มาทานข้าวด้วยกันนะครับผม ตำบะนุนครับ เราจะกับสะเรียมครับผม สะเดานะครับ แคบหมูแล้วก็ หอมแดง กินกับแคบหมูร้อนๆครับผม ข้าวนึ่งฮ้อนๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ